ครับข้อที่ สี่สิบห้า นะครับ จากข้อที่ผ่านมาจงหาสนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้า ที่จุดภายในทรงกลมนะครับ ตรงนี้เราจะหาที่จุดภายในทรงกลมนะครับ ทีนี้นะครับเรารู้ว่าค่าของสนามไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ภายในทรงกลมนะครับ E ของเรา E ภายในตัวนำนะครับ จะเท่ากับ ศูนย์ เสมอนะครับ ฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับ E ของเรานะครับที่ภายในทรงกลมนะครับ เราจะตอบมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เลยนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นิวตันต่อคูลอมเลยนะครับ ทีนี้นะครับตัวของศักย์ไฟฟ้านะครับ ศักย์ไฟฟ้าตัวนี้ตัว V นะครับ เขาให้หาที่ภายในทรงกลมนะครับ เรารู้ว่านะครับ V ภายในนะครับ ศักย์ไฟฟ้าภายในนะครับ จะเท่ากับ V ที่ ผิวนะครับ ทีนี้นะครับข้อที่ผ่านมานะครับ เราคำนวณ หา V ที่ผิวออกมาได้นะครับ ผิวทรงกลมตัวนี้นะครับ เราคำนวณออกมาได้ก็คือลบ สี่สิบ ห้า นะครับ ตัวนี้ ฉะนั้น ข้อที่ สี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ เราจะตอบนะครับ ก็คือ V ภายในของเราจะเท่ากับลบสี่สิบห้า โวลต์ เลยนะครับ เราไม่ต้องคำนวณนะครับ เพราะว่าเราได้คำตอบจากข้อที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะก็จะตอบนะครับ ข้อที่ สิบห้า เราจะตอบข้อที่ สี่ ได้เลยนะครับ ก็คือสนามไฟฟ้านะครับ ที่ จุดภายในทรงกลมนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นิวตันต่อคูลอมนะครับ ส่วนศักย์ไฟฟ้านะครับ ภายในนะครับ มีค่าเท่ากับลบสี่สิบห้านะครับ ก็คือมันมีค่าเท่ากับบริเวณพื้นผิวนะครับ ของข้อที่ผ่านมานะครับ เราก็ไม่ต้องคำนวณนะครับ เราต้องรู้นะครับตรงนี้ ฉะนั้นนะครับข้อที่ สี่สิบห้า นะครับ เราเลยตอบข้อที่ สี่ นั่นเองนะครับ